ฟีนิพรีเมียมคาฟีนิ่งเราไม่เคยทอดทิ้งลูกค้า เติบโตอย่างยิ่งใหญ่ไปด้วยกันมุ่งมั่นพัฒนา ทั้งสินค้า
เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่จะขึ้นบนเวทีนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าได้เจอกับท่านบริหารแล้ว ได้เวลาครับกับการเจอกับเหล่า mentor และโปรดิวเซอร์ถ้าพร้อมแล้วนะฮะ เราไปพบกันเลยมีกระรัดอยู่ที่นี่ไหมฮะมีกระรัดอยู่ที่นี่ไหม นี่ไงไม่รอช้าครับไปพบกันเลยครับกับ Xu Minghao The 8 สวัสดีครับ the four of you. Hi.
สวัสดีค่ะ
Front and center, please. Yes, right here in the middle. เอาละครับ เชิญเลยวันนี้มากันเยอะมากทั้งท่านบริหารเหล่า partner แขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชนแฟนๆแล้วก็ที่อยู่ที่นี่และที่รับชมผ่านทางไลฟ์ด้วย Feel free to say hi to everyone, starting from Yaya. เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ Hi everyone.
เย้
สวัสดีค่ะ，大家好，我是 Tia，谢谢。
สวัสดีครับผมแบมแบม GOT7 ครับ
สวัสดีครับ Hi guys, I'm THE 8. 大家好，我是 Xu Minghao。
เย้
ครับ What's next? <laughs>
<laughs> What's next? Of course, it's not just the four of you, right?
Yeah, you're right.
There's a total of five of you.
Yes, sir.
จริงๆ แล้วมีทั้งหมด 5 คนด้วยกันนะฮะ นั่นคือเจฟ
ใช่ครับ
ซาเตอร์วันนี้ติดภารกิจ เจฟ couldn't make it วันนี้ติดภารกิจไม่สามารถมาได้
อืม
แต่ว่าส่งคลิปวิดีโอมาฝากให้กับพวกเราทุกคนด้วยนะฮะ So ladies, could you please, yes, boys, this way? Alright. มาฮะ มาดูคลิปจากเจฟ ซาเตอร์กันหนึ่งใน mentor จาก CHUANG Asia Season 2 ครับ ไป
สวัสดีครับเจฟ ซาเตอร์ครับผม ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้แสดงว่าผมไม่อยู่นะ เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้มาเป็น mentor ใน CHUANG Asia ครับผม และนี่เป็นซีซั่น2แล้วตื่นเต้นมากๆ แล้วก็อยากจะไปอยู่กับทุกคนในบรรยากาศตรงนั้นมากๆ เชื่อว่าน่าจะแบบสนุกสนานตื่นเต้นกันอยู่กับความแปลกใหม่ในซีซั่นนี้นะครับผม ทุกคนที่มาเป็น mentor ก็คือแบบทุกคนคือสุดในสายของตัวเองมากๆ แล้วก็ความตื่นเต้นความสนุกนะครับผมรอคุณอยู่ใน CHUANG Asia Season 2 แน่นอน แล้วก็สำหรับน้องๆนะครับผมหวังว่าทุกคนจะแบบเต็มที่แล้วก็อย่าให้ความประหม่ามันลดทอนความเป็น artist ในตัวเรา แสดงศักยภาพให้เต็มที่แสดงตัวตนให้เต็มที่แล้วเราพบกันใน CHUANG Asia Season 2 ครับ
ปรบมือให้กับเจฟ ซาเตอร์ด้วย ขอบคุณเจฟครับ Alright guys, back into position. ขออนุญาตเซตเวทีสักครู่นะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันด้านบนเวทีเลยนะฮะ
ได้ครับ
มีหลายคำถามมาก เชื่อว่าทุกคนอยากจะฟังกันนะฮะ ถึง role การเป็น mentor แล้วก็โปรดิวเซอร์น่าตื่นเต้นเอามาก ๆ เลยนะฮะ ซึ่งได้เจอกับทั้ง 4 คนในวันนี้ ให้เกียรติมาร่วมงาน press conference นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะได้ชมกันแล้วในวันที่ 2 กุมภาพันธ์นี้แล้ว CHUANG Asia Season 2 นะฮะ อาการมันเป็นยังไงฮะ ส่งเสียงมาฮะ งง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 งโอ้โหหล่อไหมหล่อไหม是不是很帅？帅吗？
ใช่
หล่อไหมอืม是不是很美？美มากแปลว่าสวย
<laughs>
แปลว่าสวย เออ เอาละฮะ เข้าเรื่องกันเลยนะฮะ ขออนุญาตถามคำถามแรกเลยว่าทำไมถึงตกลงรับที่จะมาเป็น part ของรายการนี้CHUANG Asia Season 2 พี่ยาก่อนเลย
ได้ใช่ไหมคะจริงๆมันเหมือนเป็นบทบาทใหม่ที่ไม่เคยได้ทำมาก่อนในชีวิตค่ะ
เออ
การที่เหมือนแบบเราได้มานั่งแล้วก็มาแนะนำเป็น mentor
อ่าฮะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยแบบไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมาทำอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่า
โอ้ you have a lot to share จริง
รู้สึกว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเยอะพอสมควรค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าถึงเวลาที่เรามั่นใจพอที่จะมาแบบ impart some wisdom นิดๆหน่อยๆเผื่อจะช่วยน้องๆได้ค่ะ
อืม ดีมากนะก็คือเป็นประสบการณ์ใหม่ของพี่ย่าด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้ถ่ายทอดด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะ
เนอะได้ส่งต่อแบบสิ่งที่เราสะสมมาเป็นประสบการณ์ให้กับน้องๆ trainee
สนุกมากรู้สึกแบบสดชื่นมากเลยค่ะมีหนุ่มๆตั้ง60คนอยู่ต่อหน้าต่อตาตลอดเวล
เอ้ย <laughs>
า
นี่คือเหตุผลที่แท้จริงหรือเปล่า
อันนี้คือเหตุผลลึกๆในใจนะล้อเล่นค่ะเก่งๆค่ะเก่งค่ะ
<laughs> แต่มันก็ดูแล้วก็สนุกสนานเพราะน้องๆเก่งกันมาก ขอบคุณพี่ยาย่าครับแบมแบม
ค่ะ
ครับผมก็จริงๆผมว่ามัน รู้สึกว่ามันถึงเวลาครับที่แบบว่าผมเนี่ยสามารถมาแชร์ความสามารถของผมเนี่ยให้กับ น้องๆรุ่นใหม่ที่เขากำลัง เตรียมตัวอยู่ในตอนนี้ครับผมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งผมรู้สึกว่าผมเนี่ยสามารถนอกจากที่จะแบบว่าแชร์ความสามารถของผมแล้วเนี่ยผมสามารถเรียนรู้จากน้องๆ generation ใหม่ ได้ด้วยเหมือนกันครับผมผมเลยคิดว่าแบบมันน่าจะเป็น timing ที่ดีที่สุดที่ผมจะร่วมรายการนี้แล้วก็ลองทำอะไรใหม่ๆที่ผมไม่เคยทำมาก่อนนะครับ
เยี่ยมมากนี่นะฮะฟังจากน้องแบมแบมแล้วน้องแปดบ้างนะฮะมิงฮ่าว
ครับ
对于我来讲，我觉得是我做这个行业近10年里所获得的经验，然后我跟我团队一起所成长的过程，我希望分给这一次的学员们，分享成长这个事情也是非常快乐的事情，然后也希望可以帮助他们通往自己未来的道路，可以越走越好。
หวังว่าผมจะได้แชร์ประสบการณ์ในการทำงานในวงการบันเทิงมามากกว่า 10 ปีร่วมกับ member ของผมสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ต่างๆ ได้มาแชร์ แล้วก็สอนแบ่งประสบการณ์นี้ให้กับเด็กๆทุกคนที่กำลังทำตามความฝันอยู่บนเส้นทางเดียวกันครับ หวังว่าจะมีประโยชน์แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆครับ
嗯，好的好的啊，Tia Ray。
我觉得这个时代不缺明星，但是缺一个 superstar。我觉得这个非常重要，在这样一个国际盛事的这样的一个环。